สวัสดีครับผมหน่องคนหาผึ้งครับวันนี้ก็ออกหาผึ้งกันไกลครับจากห่างหายไปหลายวันครับไม่สบายครับผม โอ้เหนื่อยครับตั้งแต่ไปเอาผึ้งกับคนหลายวันนั้นแหละกลับมาก็ยังไม่ถึงบ้านครับ อันนี้ก็เห็นผึ้งนะครับรังหนึ่งอยู่ต้นมะขามครับกลางทางเลยวิ่งมากับลูกชายสองคนครับลูกชายไปทำธุระอยู่ เดี๋ยวมาครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูผึ้งนะครับ นี่ครับผมผึ้ง รังสวยเลยครับ อยู่ไม่สูงอะไรครับ เดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง รังสวยเลยครับ ขึ้นง่ายเลยครับผมต้นมะขามครับ ครับผมอ่ะ เดี๋ยวดูกันด้านบนนะครับ ขึ้นไปข้างล่างแล้วครับ นี่ครับรัง สวยๆพอน้ำกดสวยๆครับน้ำพอได้ครับ รังกำลังเต็มครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องครับ ดูตอนตัดเลยครับ ครับผม สวยครับ รังสวยๆครับผม ครับ เอาจั่วเลยครับ สวยครับหัวหน้าก็ใช้ได้ครับ หัวหน้าก็ถือว่าได้ครับนี่ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ เนี่ยหัวหน้า ถือว่าได้ครับ ไปครับผม ลงครับ ลงมาแล้วครับ นี่ครับรัง ใช้กำลังจัดครับ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน นี่หัวน้ำครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ต้นนี้ก็น่ามีหัวน้ำครับ ดอกไม้ไม่รู้เป็นดอกอะไรครับ น่าจะเป็นดอกยูคาครับต้นนี้ อ่ะ มากับลูกชายคือเก่าแล้วครับ กำลังเอารังใส่ครับ หัวน้ำครับ นี่ครับรัง โอ้โห สวยครับ รังขาวๆเลยครับนี่ ครับ ชิมอันนี้หน่อยหนึ่งครับ อ่ะ เดี๋ยวไปหาต่อครับผม ครับผม นี่พาไปดูต่อครับ ไปโซนนี้ครับ เข้าไปเรื่อยๆ ผึ้งลงทุ่งนาครับช่วงนี้ พอดีหายป่วยก็เลยออกครับ พาลูกออกมาวันนี้ครับ แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ก็กลับเข้าบ้านคืนครับผม ไป เดี๋ยวไปหาดูรังต่อไปเลยครับ นี่รังหนึ่งครับนี่ ชายขึ้นเอาครับ รังสวยเลยครับนี่ หัวน้ำก็สวยๆครับนี่ โอ้โห ครับ อยู่กิ่งนี่ครับนี่ ไม่ได้ถ่ายดูครับ ชายขึ้นครับ สวยๆแล้วครับ นะครับ เจอผึ้งรังหนึ่งก็อ่อนครับ เลยไม่ได้ถ่ายดูครับ ถ่ายดูไม่ได้ครับ ลองถ่ายดูก็ไม่เกิน 2 วันครับ หายครับ นี่ครับ ใช่ ผึ้งนิ่มครับ ไปผึ้งนิ่มมาสามรังนะครับ นี่รังที่สามครับ ไม่ได้ถ่ายดูจักรังนะครับ ผึ้งนิ่ม อ่ะ ให้ดูผึ้งนิ่มครับ นี่ครับผม สามรังครับ นี่ข้างในอีกสองรังครับ เห็นไหมครับ นี่รังหนึ่งครับ ไปรังที่สามครับ อ่ะ เดี๋ยวจัดใส่ตะกร้าเลยครับ นี่ครับผม สวยครับ ครับผม เดี๋ยวหาต่อครับ ไปเจอไงค่อยถ่ายดูครับผม ครับผม นะครับบ้านนะครับ ไม่ไหวครับ ร้อนโพด มึนหัวอีกเลยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ได้ผึ้งหนึ่งรังครับ นี่สามรังครับ สุดท้ายลงแล้วครับผม ร้อนครับผม ไปครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยครับ หน่อง คนหาผึ้งครับ สวัสดีครับ